X-SERIES 4 ประตู
ครับผม
มีคันเดียวในเต็นท์
ถูกต้อง
ที่สำคัญผ่อนถูกไม่ต้องใช้เงิน
ดาวสักบาทเลยนะจ๊ะ
ใครสนใจนะ เดี๋ยวให้น้องเอิญเขาแนะนำรถหน่อย
คันนี้นะคะ ISUZU D-MAX 2.5 X-SERIES ตัว HI-LANDER ปี 13 แล้วก็
ครับ
4 ประตูด้วย
เอาเซมีครอบครัวมากกว่า4 คนหรือ 4 คนก็ซื้อได้
ครับ
เปิดราคาขายไปเลยน้องเอิญ
530,000 บาท
530,000เท่านั้น
ถูกต้อง
ซื้อสดก็ราคานี้ซื้อผ่อนจัดไปเลยโปรใช้ผ่อนนาน
5 เดือน
5 เดือนแรกผ่อนแค่
5,700 บาท
หลังจากนั้น
9,700 บาทเอาไปเลย
อยากผ่อนถูกให้วางเงินดาว
ครับผม
เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ รถเพิ่งเข้านะ ตาอีซูสีแดงนะคะ เอกลักษณ์ของรถซีรีส์เขา
เครื่องนิ่งๆนะคะมอกอยู่นะแบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะจ๊ะ
ครับผมฝากระโปรงมีร่องรอยการแกะการถอกระบบความปลอดภัยเป็นเบรก ABS นะร่องรอยใช้งานเห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวไปบัวกับน้องเอิญเก็บงานให้นะคะแม็กลายหยดน้ำบ่สวยๆจากเจ้าของเดิมเป็นยังล่ะห่วยพี่น้อง
ใช่แล้ว
แล้วก็รถตัวสูงมีบันไดให้อยู่แล้วคันนี้ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่50,000
ไม่50,000เองเหรอไม่น้อยจังวะ
ไม่ 50,000 ใช่ไหม เอ้ยไม่200,000
แป๊บน้องเอิญเจ้าโกงไม่ลูกค้าแล้ว
จำสลับกันคันนี้มีหน้าจอเชื่อมบลูทูธได้นะคะเกียร์ธรรมดาเนาะแล้วก็กุญแจรีโมทแบบนี้เป็นที่สตาร์ทเป็นแบบชึ้งๆอ่ะ น็อตซอกเดิมๆครับผม
เอ้ย
เบาะผ้ารอบคัน
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะบอกเลยสวยสวยเฟียสมากพี่เอามาดูภายในกันบ้างนะคะเบาะหนังสีดำแดงนะมีที่พักแขนให้นะคะมีเอียงกว่านะเกี่ยวน้ำมองได้จักมองอยู่แล้วพี่น้อง
ตรงนั้นล่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะผู้ใดมักซื้อน้ำกินทั้งรถนะเขาก็มี option เสริมให้นิดหน่อยสำหรับ FC คนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะอยากจับอยากจองอยากจะเป็นเจ้าของกับรถ
ครับผม
X Series คันนี้เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะปักหมุดอยู่ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งให้ฟรีถึงบ้าน
ระเบิดแน่นอน
บ๊ายบาย
จวด